แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารที่เนี่ย อาจารย์ธิดาก็หวังมากว่าสถานีโทรทัศน์นี้จะต้องเติบใหญ่ เป็นสถานีของประชาชน
ค่ะ
ทุกหมู่ทุกเหล่า
อืม
เราได้คุยกันกับคุณจตุพร
ค่ะ
คุณจตุพรก็มีความภาคภูมิใจมาก ที่คิดว่าผลงานชิ้นนี้เนี่ย
ค่ะ
เป็นผลงานที่ทำให้สำหรับประชาชน นะแล้วแล้วจะเป็นผลงานที่มันควรจะ ประชาชนได้ใช้ประโยชน์คือไม่ใช่แต่เพียงเราคิดอะ
อืม
แต่ว่ามันต้องให้มันเกิดขึ้นจริงก็ต้องได้รับความร่วมมือเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
เราเชื่อพี่น้องมีวุฒิภาวะและมีความอดทนอดกลั้น
ค่ะ
ไม่งั้นอยู่สามสี่เดือนนี่ ก็คงโวยวายกันมาก
ค่ะ
ก็ก็ยังอยู่กันเงียบๆได้
อืม แต่
นะอยู่กันเงียบๆได้
พี่น้องบางคนก็มีความเครียด เหมือนกันนะคะอาจารย์คะในการอยู่กับสถานการณ์แบบนี้ อาจารย์จะฝากอะไรถึงพี่น้อง คือบางคนจะอยู่กับ
ก็
เอาล่ะคำว่าอุดมการณ์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ พี่น้องบางคนก็หนักแน่นกับคำว่าอุดมการณ์แต่บางทีก็บังเกิดก่อเป็นความเครียดในสถานการณ์ที่ไม่สามารถที่จะแสดงออกซึ่งอุดมการณ์ของตัวเองได้อย่างเต็มที่เหมือนกันค่ะอาจารย์คะ
ก็อาจารย์คิดว่าหลักการนี้มันก็ที่จริงมนุษย์ทุกคนอย่างที่เราพูดชาวนาเขาต้องรู้ว่า เขาจะปลูกข้าวเมื่อไหร่
อืม
เมื่อมีฝน หรือมีน้ำชลประทานตอนนี้เห็นไม่รู้น้ำเต็มเขื่อนเนี่ยเห็นบอกว่าน้ำในเขื่อนมีน้อยนี่ยกตัวอย่างอย่างเงี้ยนะคุณจะทำนาปรังแล้วแต่มันไม่มีน้ำแล้วคุณจะทำยังไงก็เจ๊ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะหรือชาวประมงเขาจะออกจับปลาถ้าเขาเรือเล็กเขาต้องออกเมื่อไหร่ถ้าเป็นเรือใหญ่ออกเมื่อไหร่ เขาก็ต้องรู้ สำหรับเรื่องของประเทศและการต่อสู้ของประชาชนเนี่ย ถ้าเรามีเป้าหมายเพื่อประเทศพูดตรงๆนะ อาจารย์พูดตรงๆแบบไม่เกรงใจกัน
ค่ะ
เป้าหมายเพื่อประเทศและประชาชนส่วนใหญ่ไม่ใช่เป้าหมายส่วนตัวนะ
ค่ะ
อ่ะสมมติคุณเป็นสส หรือคุณเป็นนักการเมืองท้องถิ่น คุณก็ยิ่งโมโหสิ
อืม
ถูกไหมคุณก็ต้องยิ่งโมโห
ค่ะ
แต่ว่าในฐานะของประชาชนทั่วไปเนี่ย คือคือ เราเราจะเอ่อ เราก็ต้องคำนึงว่านี่มันเป็นเรื่องราวรวม มันเป็นชะตากรรมรวม
ค่ะ
ของประเทศนี้ ถ้าคุณคิดถึงว่าคุณเป็นคนยูเครน ถ้าคุณคิดถึงว่าคุณเป็นคนลิเบียซีเรีย ถ้าคุณคิดถึงว่าคุณเป็นคนพม่า เดี๋ยวนี้คุณเป็นคนไทยก็ประมาณกันนั่นแหละ
ค่ะ
เมื่อก่อนคุณจะรู้โอ้โหคนเป็นพม่านี่มันสวยน่าดูเลยทำไมถึงเป็นอย่างนี้อาจารย์ก็บอกว่ามันเป็นกรรมรวมหมู่
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นนะอาจารย์บอกเป็นกรรมรวมหมู่เพราะว่าคุณมีคนหลายแบบไง
อืม ค่ะ
นะคุณเป็นคนหลายแบบ คุณอาจจะบอกว่าฉันทำดีมากที่สุดนะในชีวิตนี้ทำไมฉันต้องเจอแบบนี้
อืม
คือกรรมเนี่ยมันไม่ได้เป็นเฉพาะคนนะ สมมติอาจารย์ก็ทำมีกรรมแบบหนึ่งหนูก็มีแบบหนึ่งแบบหนึ่งแต่ว่ามันเป็นภาพรวม
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นภาพรวมที่มันทำให้ประเทศนั้นต้องเป็นอย่างนี้ คุณอยู่ยูเครนคุณอยู่ลิเบียคุณอยู่ซีเรีย คุณก็ต้องทำให้สอดคล้อง กับความเป็นจริง
อืม
ในขณะเดียวกันก็คือในปัญหาของประเทศไทยเนี่ยมันก็เป็นชะตากรรมร่วมกัน
ค่ะ
แล้วบางอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นแล้ว นะเราต้องอยู่กับปัจจุบัน และทำปัจจุบันให้ดีที่สุด
อืม
เพื่อสำหรับอนาคต นะเราไม่ เมื่อเราคิดว่าเราเป็นคนไทย และเราจะอยู่ในประเทศไทย
ค่ะ
เราก็ต้องทำให้ดีที่สุดเราต้องอยู่กับวันนี้ให้ได้
ค่ะ
เพื่อเป็นวันข้างหน้าที่ดีกว่านี้
อืม
นะ เรื่องบางอย่างเนี่ยมันบั่นทอน
ค่ะ
มันบั่นทอนเนี่ยนะเราก็ไม่ต้องไป ย้ำคิดย้ำทำมาก
อืม
มันจะกลายเป็นโรคอีกแบบหนึ่งเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำในเรื่องบางเรื่อง
ค่ะ อืม ค่ะ
คือรู้ตระหนักรู้ครั้งเดียวก็พอแล้ว เหมือนเหมือนอาจารย์ใน ครั้งหนึ่งที่เคยบอกว่าก็มีคนมาโกง แล้วรอบนั้นมันเป็นครั้งแรกเลยตอนนั้นออกมาจากอ่า ก็เรามาทำออกมาจากเขตป่าเขา
ค่ะ
ก็มีคนมาโกงเงินก้อนแรกไป มากเหมือนกัน
ค่ะ
โอ้โหเราก็เสียใจ
ค่ะ
เสียใจมากนะอาจารย์ก็เสียใจแต่ว่าตอนหลังอาจารย์ก็มาคิดใหม่เออเงินก็เสีย
ค่ะ
แล้วยังมานั่งเสียสุขภาพอีกใช่ไหม
เสียใจทำไม ค่ะ อืม
ไอ้ไอ้อันนั้นอ่ะมันมันเอามาไม่ได้ละ
อืม
เอามาไม่ได้แล้วแต่เรารู้ว่ามันเกิดจากอะไรใช่ไหมงั้นก็แปลว่าเราก็ต้องเดินหน้าต่อ
อืม
แต่ถ้าเรามัวแต่ไม่นั่งคิดที่มันโกงเราแล้วเราก็
เสียสุขภาพจิต
เสียใจเสียสุขภาพจิต
สุขภาพกายก็เดี๋ยวก็จะทรุดไปด้วย
กำลังกำลังของเราที่จะเดินไปข้างหน้าก็ถูกบั่นทอน
อืม
นะเพราะนั้นอาจารย์ก็คิดว่า
ปรับใช้กันได้เลย
เออก็ก็คือว่าเราจะไปย้ำคิดย้ำทำ อยู่กับวันนี้ให้ดีที่สุด
ค่ะ
นะเพื่อวันข้างหน้าแล้วเอาความสุจริตความสุจริตตามภาษิตเดิมเป็นเกราะบัง
ค่ะ
สาดท้อง
ค่ะ
เอาความสุจริตและเอาเป้าหมายประเทศไทย อนาคตที่สดใส เป็นเป้าหมาย
ค่ะ
มันไม่ผิดหรอก
อืม
มันไม่ผิดหรอกถ้าคุณเอาเป้าหมายที่ดีของประเทศเนี่ย นะเป็นเป้าหมายที่ก้าวหน้าเนี่ย
อืม
มันไม่ผิดมันไม่มีใครมาทำลายคุณได้
อืม
แต่ถ้าคุณเอาเป้าหมายเฉพาะตัวคุณ อันนี้มีปัญหาแล้ว
ค่ะ
มีปัญหาแล้วแต่ยกเว้นว่าสมมติว่าเป้าหมายของชาวนาอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นมันเป็นเป้าหมายที่สอดคล้องกับเป้าหมายส่วนใหญ่
ค่ะ
มันก็โอเคไงแต่เป้าหมายของคนบางคนมันไม่สอดคล้องกับเป้าหมายส่วนใหญ่
อืม
ก็ทุกที่เราไปไม่ถึงเป้าหมาย แต่ถ้าอาจารย์ว่าถ้าเราเปลี่ยนมาเป็นเป้าหมายของส่วนใหญ่เป็นเป้าหมายของประเทศ มันไม่มีทางผิด
ค่ะ
มันไม่มีทางผิดแล้วกระบวนการไปถึงเป้าหมายเนี่ย ดังเช่นชื่อของสถานีโทรทัศน์นี้
ค่ะ
ก็คือเป็นสถานีโทรทัศน์แห่งสันติภาพคือ Peace ที วี
ค่ะ
กระบวนการของเราในภาษาอังกฤษก็เป็น non-violence นะฮะเป็น non-violence ก็เป็นกระบวนการสันติภาพ
อืม
กระบวนการก็ดี
อืม
เป้าหมายก็ดีแล้วมันมันมันไม่มีทางที่จะเสียเลย
ค่ะ
มันอยู่ที่เรียกว่า <coughs> ความพร้อมทั้งหมดหรือชะตากรรมรวมของประเทศนั้นน่ะ
อืม
มันยังไม่พร้อมที่จะเป็นถนน อะไรอะถนน
คอนกรีต
คอนกรีตอ่ามันยังเป็นทางเกวียนทางเอ่ออะไร
ค่ะ ลูกรัง ค่ะ
อยู่ดินถล่มบ้างอะไรบ้างเพราะนั้นเราก็ต้องทำใจ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่ามีอุปสรรคนิดหน่อยก็ท้อถอย
อืม
แล้วบางคนไปพูดกระทั่งเรื่องแพ้เรื่องชนะ
ค่ะ
อาจารย์คิดว่าถ้าเรามีเวลาเราค่อย ค่อยคุยกันต่อ
ค่ะ
แล้วคุณเข้าใจว่าแพ้คืออะไร
อืม
ชนะคืออะไร
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วกระบวนการของเรานะเราไม่ได้ถืออาวุธไปรบกับใครอะ
ค่ะ
อ่ะถ้าคุณบอกว่าตั้งมีกองกำลังสองฝ่าย
อ่าสู้กัน
มารบกัน สู้กันฝ่ายหนึ่งรบแพ้อีกฝ่ายหนึ่งชนะ
ใครตายมากตายน้อยกว่ากันมาวัดจำนวน
เอออันนั้นอันนั้นวัดได้
อ่า
แล้วถามว่ากระบวนการประชาชนเนี้ย มีอาวุธไหม
ค่ะ
ไม่มีแล้วคุณไม่ได้ต่อสู้ด้วยอาวุธ แล้วมันจะบอกว่ามีเรื่องแพ้เรื่องชนะได้อย่างไร
ค่ะ
มันก็ต้องเป็นบอกเป็นว่าเรายังมีความคิดที่แตกต่างกัน
ค่ะ
และนี่คือชะตากรรมโดยรวมของประเทศ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเรามีเป้าหมายที่ดี ต้องยืนหยัด
ค่ะ
เรามีวิธีการที่ดีก็ยืนหยัด
ค่ะ
ถ้าพบว่าอะไรไม่ถูกก็ปรับแก้
ค่ะ
ถูกไหมคะเราก็ปรับแก้ แต่ไม่ใช่ว่าเราจะเปลี่ยนเป้าหมาย นะเป้าหมายที่ดีกับกระบวนการที่ดีเราก็ต้องยืนหยัดทั้งสองอย่าง แต่ว่ามันจะให้มันเป็นหนทางโรยกลีบกุหลาบเป็นคอนกรีต
มันยังไม่ใช่ตอนนี้
มันไม่ใช่มันไม่ใช่
ค่ะ
แล้วมันก็ดูซิว่าคุณจะฝ่าฟันมันไปได้ไหม
ค่ะ
ฝ่าฟันมันไปอย่างที่ให้กำลังใจพี่น้องเราทั้งหมด
ซึ่งกันและกัน
เหมือนกับที่เราเปิดสถานีโทรทัศน์แห่งสันติภาพ
ค่ะ ค่ะ
สถานีนี้เพื่อที่จะ ช่วยกันถางทาง
ค่ะ
ถนนสันติภาพที่นำไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของประชาชนของประเทศนี้ที่มีความก้าวหน้า
ค่ะ
ประชาชนมีความสุข นะมีสันติภาพที่แท้จริง
ค่ะ
ฉันว่า มันไม่ผิด
อืม
มันมันไม่มีทางที่จะจะมีปัญหาเลย
ค่ะคือเป็นแนวทางที่สร้างสรรค์แล้วก็นำไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จนะคะอาจารย์แต่ทีนี้พี่น้องประชาชนหลายๆคนก็อาจจะมีคำถามอยากจะถามอาจารย์ว่าแล้วตอนเนี้ยสถานการณ์แบบเนี้ยประชาชนพี่น้องคนเสื้อแดงอย่างเราเนี่ยทำอะไรได้มั่งหรือควรจะทำอะไรหรือควรจะใส่ใจกับอะไรไหมถ้าจะมีการปฏิรูปประเทศจะต้องไปใส่ใจหรือจะต้องไปมีส่วนร่วมกับเขาไหมหรือก็ดูห่างๆไปหรือว่าควรจะทำยังไงดี
อาจารย์ว่านะฮะก็คือว่าเนื่องจากพี่น้องเรามีวุฒิภาวะคือก่อนอื่นเลยเนี่ยเขาจะต้องดำรงรักษาตัวเองไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกาย
ค่ะสุขภาพ
และหลายคนนะสุขภาพกายสุขภาพจิต
ใจ ค่ะ
อันนี้ก่อนอื่นตรงนี้ต้องแข็งแรงก่อน
อืมใช่ค่ะ
นะก็คือไม่ใช่โอ้โหห่อเหี่ยว
ไม่ไหวแล้ว
นะห่อเหี่ยวไม่ไหวนะไม่ไม่มีชีวิตชีวาโรคภัยก็มาเป็นแถว
ค่ะ อ่าร่างกายทรุดโทรม
พวกนั้นน่ะแหละแปลกพอมีชุมนุมแล้วก็หายหมดเลยนะอันนี้ต้องเปลี่ยนใหม่นะต้องเปลี่ยนใหม่คือรักษาสุขภาพกายสุขภาพจิตอะไรที่ไม่ค่อยได้ทำอ่ะทำเสีย
ค่ะ
เช่นการดูแลคนในครอบครัว
อืม อ่า
ดูแลญาติพี่น้องหรือว่าดูแลเรื่องของอาชีพ
ค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะประชาชนนั้นเนี่ยเส้นทางมันยาวไกล
ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องที่เกิดว่าโอ้คุณออกมาเรียกร้องแล้ว สำเร็จเลยเหมือนกับคุณจะเรียกร้องราคาข้าวชาวนา
ค่ะ
หรือเรียกร้องประกันราคาข้าวจำนำข้าวหรือเรียกร้องค่าแรงไม่ใช่
อืม
นี่เป็นเรื่องทางการเมือง
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นชะตากรรมร่วมกันและต้องไปยาว
อืม
ยาวมากเลยแปดสิบกว่าปีแล้วยังไม่สำเร็จเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องในระหว่างนี้ก็คือตาเตรียมความแข็งแรงทั้งร่างกายจิตใจและนี่สมอง
ค่ะ นี่สำคัญมาก
สมองเพราะฉะนั้นก็คือทุกคนก็ทบทวน ทบทวนเรื่องราวและไม่ใช่ว่าไปฟังใครมา
อืม
ฟังคนโน้นทีฟังคนนี้ทีเราต้องคิดเอง
อืม
เราต้องคิดให้ได้ว่า เราควรจะต้องทำอะไร
ค่ะ
เพราะนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดนะนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดที่ซึ่งซึ่ง ว่าไปก็คือตามแนวทางของทางศาสนา
ค่ะ
ของพุทธศาสนาที่ที่ไม่ต้องให้เชื่อใคร
อืม
นะก็คือเราต้องคิดเอาเองแต่ว่า
ค่ะ
ร่างกาย
จิตใจ
จิตใจ สติปัญญา
ค่ะ
รวมทั้งพื้นฐานอาชีพ
อืม
พื้นฐานอาชีพนี่เป็นหลักการสี่อย่าง
ค่ะ
คุณต้องเสียไม่แข็งแรงถ้าคุณไม่แข็งแรงเนี่ยคุณจะอยู่ในถนนของการต่อสู้ของประชาชนเนี่ยลำบากมากเพราะนั้นประกอบอาชีพความมั่นคงในชีวิตทรัพย์สินร่างกายสติปัญญาถามว่าและอีกอันหนึ่งก็คือส่วนร่วมสำหรับอนาคตในเวลานี้เขากำลังทำเรื่องการปฏิรูป
ค่ะ
เราไม่ได้ไปอยู่เวทีเขา
ค่ะ
แต่เวทีที่นี่แหละ
อืม
เราจะทำได้เพราะนั้นพี่น้องก็มีส่วนร่วม
ค่ะ
ส่งจดหมายมาแสดงความคิดเห็นการเมือง
ค่ะ เศรษฐ
ความยุติธรรมการศึกษาเศรษฐกิจสังคม
การศึกษา
ทุกอย่างเลยนะคะเราไม่ไปใช้เวทีเขาแต่เราจะเปิดเวทีของเรา
ค่ะ
นะซึ่งวิทยากรต่างๆก็จะอยู่ในเส้นทางนี้ก็คือ คิดอย่างสร้างสรรค์ ทำอย่างสร้างสรรค์เพื่อที่สำหรับอนาคตประเทศไทย เพราะนั้นเส้นทางยาวไกล
อืม
ต้องอดทน แล้วเข้มแข็งถ้าคุณยังไม่เข้มแข็ง แล้วขบวนการทั้งหมดจะเข้มแข็งได้อย่างไรเพราะนั้นก็ไอ้เข้มแข็งเอาไว้ทั้งร่างกายจิตใจและสติปัญญานี่สำคัญที่สุด
นี่ สำคัญมากนะคะคุณผู้ชมอย่างที่ท่านอาจารย์ธิดาได้บอกไปค่ะไม่ว่าจะเป็นร่างกายจิตใจสติปัญญาอย่างที่บอกค่ะว่าการรับชมพีซทีวีในช่วงเวลาที่เรานำเสนอนี้เนี่ยนะคะเป็นการเติมกำลังสติปัญญาให้กับคุณผู้ชมได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะรับชมรายการทีวีทางพีซทีวีแล้วก็ยังสามารถที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นให้กันและกันได้นะคะไม่ว่าหลายๆช่องทางอย่าง Facebook ของท่านอาจารย์ธิดาก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นการส่งจดหมายเข้ามาก็ได้ Facebook ของพีซทีวีเองก็ได้เช่นเดียวกันคุณผู้ชมดูแลตัวเองค่ะดูแลคนที่คุณรักนะคะดูแลเพื่อนร่วมทางเพื่อที่จะก้าวเดินไปสู่ปลายทางที่เป็นความฝันที่มันยิ่งใหญ่เหลือเกินเป็นกำลังใจให้กันและกันในช่วงเวลาแบบนี้นะคะวันนี้เวลาของรายการเหลียวหลังแลไปข้างหน้าภาคพิเศษนะคะกับอาจารย์ธิดาหมดเวลาแล้วหนึ่งชั่วโมงเต็มๆติดตามต่อได้ในทุกวันอังคารพุธพฤหัสนะคะห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นแล้วก็รายการทิศทางประเทศไทยค่ะอัดแน่นกับข้อมูลเต็มๆกับท่านอาจารย์ธิดานะคะเวลาเดียวกันเลยเสาร์อาทิตย์นั่นเองห้าโมงถึงหกโมงเย็นวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะกราบขอบพระคุณค่ะท่านอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์เป็นอย่างยิ่งค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ ดิฉันนันจำดวงค่ะและท่านอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์พนักทีมงานรายการลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะและในวันนี้จะมีแกนนำท่านใดสลับสับเปลี่ยนมาพูดคุยกับคุณผู้ชมบ้างต้องติดตามตลอดทั้งวันนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ